กรณีที่มันเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับผมครับ
ครับ
เราจะเปลี่ยนที่ 10,000 กิโลหรือ
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม Mink OverALL Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็กลับมาที่เรื่องรถกันบ้างนะครับ วันนี้ผมจะนำเจ้ายาริสของผมเนี่ยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เนื่องจากว่าถึงระยะกำหนดแล้วนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็คงจะคุ้นเคยกันมาบ้างนะครับ กับคำว่าต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ ระยะก็ fully synthetic ก็คือสังเคราะห์ 100% เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนถ่ายทุก 10,000 กิโลเมตร แต่นะครับ นอกจาก 10,000 กิโลเมตรเนี่ยยังมีระยะเวลาด้วยนะครับผม ซึ่งใน EP นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้กันนะครับว่านอกจาก 10,000 กิโล ที่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ย ระยะเวลาคือเท่าไหร่สำหรับคนที่เน้น สำหรับสายจอดอย่างผมเนี่ยสายจอดนะผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเนี่ยตอนนี้วิ่งไปก็ประมาณแค่พันกว่าพันกว่าโลเองนะครับ แต่ก็ถึงกำหนดระยะแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะไปที่อู่ Vanguard garage นะครับ เป็นช่างประจำของผมที่ดูแลรถผมมาเนี่ยก็ 11 ปีร่วมๆ 12 ปีแล้วนะครับทำกันมาตั้งแต่ เอายาริสของผมเนี่ยมาสับเป็นเกียร์กระปุกนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่อยมาเพราะบ้านผมรถคุณแม่นี่ก็ใช้รถโตโยต้านะครับ ก็ทางอู่นี่ก็ช่วยดูแลบำรุงรักษานะครับผมก็สำหรับน้ำมันเครื่องที่ผมเลือกใช้นะครับ ผมก็เลือกใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ mobil1 5W50 ถามว่าทำไมยาริสต้องใช้ความหนืดขนาดนี้เลย ก็เพราะว่ารถผมนั้นเป็นรถเทอร์โบนะครับ มีการเซ็ตเทอร์โบมีการ modify เกิดขึ้นจำเป็นที่ต้องใช้ความหนืดน้ำมันที่สูงขึ้นตามนะครับผมไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับ อันนี้ซื้อเองนะครับผมถ้าทาง mobil1 ทางบริษัทเอสโซนะครับอยากจะสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ให้ก็ยินดีนะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางนะครับ ไปที่อู่ Vanguard garage ไปหาช่างออสกันเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันที่อู่ครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อู่ Vanguard garage แล้วนะครับ อู่ของพี่ออสนั่นเองนะครับเดี๋ยวรถผมตอนนี้ก็อยู่ข้างในแล้วกำลังจะรอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ออสกันนะครับว่า น้ำมันเครื่องเนี่ยควรจะเปลี่ยนทุกๆ 10,000 กิโลหรือระยะเวลาเท่าไหร่นะครับผม
ยางรองสปริงหลัง เบิกของมันอ่ะเพราะตัวล่างมันใช้ของมันครับ ยางกันฝุ่นเขาขาดแล้วพี่
สิ่งที่ผมชอบในอู่นี้นะครับก็คือพี่ออสเนี่ยจะ เดินตรวจให้นะครับนอกเหนือจากที่แบบอย่างวันนี้ผมมาจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับพี่ออสเขาก็จะคอยดูช่วงล่างให้ว่า มีอะไรเสื่อมไปหรือเปล่านะครับและ ในสุดก็เจอครับเจอก็คือยางหุ้มเพลาขาดนะครับมีข้างหนึ่งขาดมีน้ำเข้าด้วยเดี๋ยวจะรีบเปลี่ยนนะครับเพื่อไม่ให้ลูกปืนมันแตกไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนยกเส้นกันไปอีกนะครับแล้วก็จะมียางรองสปริงหลังนะครับที่ ก็ เริ่มขาดแล้วนะครับนี่คือข้อดีของที่นี่นะครับที่ผมประทับใจว่า เวลามาก็ ช่วยดูให้นะครับว่ามีอะไรที่เสียหายเพิ่มเติมไหมเสนอเปลี่ยนไม่เสนอเปลี่ยนมั่วซั่วนะครับก็จะเสนอเปลี่ยนแบบตรงไปตรงมาอะไรดีแนะนำกันครับผม โอเคครับก็เป็นอันว่าตอนนี้รถผมก็เอาลงแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยยางหุ้มเพลาขาดก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยางหุ้มเพลาที่ทางอู่เลือกสรรให้นะครับในราคาที่ เรียกว่าถูกกว่าของแท้เยอะเลยนะครับพี่ออสการันตีว่ารถแข่งทุกคันที่อยู่ที่นี่นะครับก็ใช้เหมือนกันดังนั้นหนาๆทนทนทนหายห่วงแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจากที่คุยกันไว้ครับตอนต้นคลิปนะครับว่าเราจะมาพูดกันว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนถ่ายตามระยะทุกๆ 10,000 กิโลแล้วระยะเวลาที่ควรจะต้องเปลี่ยนเนี่ยสำหรับสายจอดวิ่งน้อยๆเนี่ยต้องเวลาเท่าไหร่ถึงจะเปลี่ยนนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ออสกันนะครับโอเคสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ออสครับ คือวันนี้ผมอยากจะให้พี่ออสช่วยให้ความรู้เพื่อนๆหน่อยครับว่า รถเนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเนี่ยคือส่วนมากจะทุกคนจะเข้าใจว่าต้องเปลี่ยนถ่ายทุก
ครับผม
10,000 กิโลเนี่ยจริงๆแล้วมันมีระยะเวลาด้วยไหมครับพี่
น้ำมันเครื่องจริงๆแล้วมันมีระยะเวลาอยู่นะครับถ้ากรณีที่มันเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับผมครับ
ครับ
เราจะเปลี่ยนที่10,000 กิโลหรือ1 ปีนะครับ
1 ปีครับผม
ครับเปลี่ยนครั้งหนึ่งส่วนถ้าเป็นกึ่งสังเคราะห์
ครับ
ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 กิโลหรือ6 เดือนครับที่จะต้องเปลี่ยนครับผมครับก็จริงๆแล้วก็อยู่ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าอย่างอื่นๆของเหลวอื่นๆอย่างเช่นน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรก
อ่า
น้ำยาหล่อเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
น้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเปลี่ยนที่ทุก 40,000 กิโล
ครับ
หรือ 24 เดือน 2 ปีนั่นเองครับที่เราจะต้องเปลี่ยนครับกรณีรถจอดก็คือ
อ๋อ
2 ปีเปลี่ยนทิ้งไปเลยครับ 1 ครั้ง
อืม
นะครับ ส่วนหล่อเย็นก็ โตโยต้าเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นรถโตโยต้าก็จะให้เปลี่ยนที่ 80,000 กิโลครับ
อืม
เปลี่ยนครั้งหนึ่งซึ่งนานแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นผมนะด้วยใจถ้าว่ารถแบบไม่ค่อยได้ใช้ก็ 2 ปีเราก็โละเปลี่ยนไปทีนึงครับมันจะได้เป็นดิวแล้วมันจะแบบง่ายต่อ การจำของเรา maintenance ทุก 2 ปีน้ำมันเครื่องก็ปีหนึ่ง
อื
ครับ
ม
ประมาณนั้นครับ
ก็แล้วตอนนี้ที่อู่เนี่ยรับ service รถอะไรอยู่บ้างครับผม
ที่อู่ตอนนี้นะครับ รถบ้านส่วนใหญ่ผมก็จะทำโตโยต้าถนัดคือรับหมดทุกอย่างครับกรณีแบบ เปลี่ยนถ่าย maintenance งานหนักงานเบาได้หมดครับหรือว่ารถมีปัญหาเกี่ยวกับวิเคราะห์ ระบบไฟเครื่องเกียร์ได้หมดครับถ้าเป็นรถโตโยต้าแต่ส่วนใหญ่ มันจะมีเพื่อนๆในกลุ่มก็จะเอารถ พวก Honda พวกนิสสันครับซึ่งเราก็โอเครับเพราะว่ามันเป็นรถญี่ปุ่นซึ่งมันจริงๆแล้วมันก็ไม่แตกต่างหลักๆก็คือรถแข่ง
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น One Make Race นะครับในรุ่น Vios Lady Vios Class C Corolla Altis GR นะครับ
ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับอู่เนี้ยผมใช้บริการมาเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยก็ร่วมๆ12 ปีแล้วนะครับดูแลยาริสดูแลรถโตโยต้าที่บ้านทุกๆคันนะครับผมก็มาใช้บริการอยู่เป็นประจำอู่ตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่
อู่ตั้งอยู่ที่ถนนประชาร่วมใจนะครับตรงข้ามซอยประชาร่วมใจ 71 นะครับอยู่ในโซนมีนบุรีหนองจอกอะครับ
อื
ครับ
ม
search ดูใน Google ได้เลยครับ Vanguard garage ครับผมครับ
อืม
เปิด จันทร์ถึงเสาร์นะครับ
ก็ยังไงฝากอู่นี้ไว้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่า ตรงไปตรงมาอันไหนควรเปลี่ยนเปลี่ยนอันไหนต้องเบิกแท้บอกอันไหนที่ใช้ของเทียบได้ก็บอกกันตรงๆค่าแรงไม่แพงครับผมมีอะไรติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจของพี่ออสไว้ที่ข้างหน้านี้ให้ดูนะครับพร้อมเบอร์ติดต่อนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมยังคงอยู่กับพี่ออสครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ออสพาชมรถแข่งในอู่นะครับว่ากติกาควรมีอะไรยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ